สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้มาพบกับช่อง PNR 1996 Racing นะครับ วันนี้มารีวิวนี่เลย รถบัสบขสสายกรุงเทพขอนแก่นนะครับ เป็นรถบัสที่เก่าที่สุดในบขสเลยนะครับผม หลักๆก็จะมีพวกเดี๋ยวจะพาไปดูกัน เดี๋ยวพาไปดูบขสโดยรอบกันก่อน ที่นี่จะมีบขสแบบว่า รถแบบหลายคันเลยอะที่จะไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคันนั้นกันก่อน ไอ้คันนั้นเป็นรถบัสแบบ นี้ import จากบราซิลเลย import จากริโอเดจาเนโรเอามา adapt เป็นพวงมาลัยขวา และประตูเปิดทางด้านซ้ายเหมือนของบ้านเรา อันนี้เป็นรถสายกรุงเทพสกลนครเนาะ กรุงเทพสกล โอ้ นั่นก็ร้อยเอ็ดแมนบอ <laughs> แมนยูแมนยู แมนยูบอทิดแมนแมน อันนั้นกรุงเทพร้อยเอ็ดกรุงเทพร้อยเอ็ดคันเมื่อคู่รถบราซิลมาจากสักอันนั้นไปกรุงเทพไปสกลนคร อันนี้รถสีแดงนี่ไปกรุงเทพร้อยเอ็ดไปไปไป ไปไปเดี๋ยวพาไปแน่เมืองอีกสองคัน พูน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 คันสีฟ้านำ คือจังรถกรุงเทพไปอาลันแถวสระแก้วพุ่นนะ อีกจัก ตีดเดียวสิฮอดเขมรแล้ว <laughs> อันนั้นรถกรุงเทพอุดรอุดรธานี โอ้อะไรคือไก่พูดโอ้ดีๆ เดี๋ยวก่อนเฮาสิมารีวิวรถคันนี้ กรุงเทพขอนแก่นคันสีส้มๆพุ่นนะ นี่ก็ห้างสุดในบขสแล้วไป เปิดเสียงแน่ เปิดกล้องแป๊บ ขณะนี้รถสายกรุงเทพขอนแก่นสิออกรถละเด้ออย่าลืมเด้อฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อซื้อแนวกินเสร็จแล้วเอากระเป๋าเสื้อผ้าเจ้าของไปนำ ตอนนี้รถสายขอนแก่นกำลังสิออกแล้ว เช็คสัมภาระเจ้าของให้เรียบร้อยเด้อตืดตืดตืด เดี๋ยวเลี้ยวขวาก่อน ตอนนี้เขาก็ขับรถสายกรุงเทพขอนแก่นเนาะครับเนาะ เป็นรถคันสีส้มสีส้มนะเดี๋ยวพอแนมเบิ้งหน้าแน่ โอ้ย นี่ เป็นจังไดล่ะครับพี่น้อง ตรงไปไปถึงภูอีเนิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบรกเบรกเบรก โอ้ย รถห้างแล้วก็จะเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เหมือนผู้เฒ่าสิขับมามันสิเศร้ามันก็เศร้าบ่อยู่เนาะบัดนี้ โอ้ยเลี้ยวขวาแล้วก็แล้วกัน เดี๋ยวไปขึ้นสะพานผมมองพูน พูนสะพานอยู่ตั้งพูนตั้งขวานั่น เออ เจ้า โดย โดย แน่ นั่นมันฝั่งลาว เฮ้ย เบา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 ทิศโอ้ย ไปเบิดแล้วรถ <laughs> โอ้ย รถกะห้าง ขึ้นสะพานกับว่าพอแล้ว โอ้ย หามึงเอ้ย ห้างโพด เอาตอกหลายเทื่อแล้ว เฮ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง รถก็ห้างแล้วแต่ว่า บขส.ขอนแก่นบ่มีประตู โอ้ย จอดจอดจอดแม่จอดแม่ ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งวิวกัน เห็นบ่วิว งามงาม เนี่ยสะพานยกระดับขึ้นมาใหม่แล้ว เผื่อบางเทื่อว่ามีรถมาขนต้นไม้ขนบัก อิหยังเนาะบัดนี้ขนไอ้ไดโนเสาร์อิหยังก็ว่ากันไปคนเฮา เอาละกลับไปที่รถของเฮาตัว ตอนขึ้นบ่ยังบ่ส่ำใดดอกแต่ว่าตอนลงนี่โหต้อง เบรกนำคันบ่เบรกนี่ บ่ได้เด้อตายคักๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิกลับไปบขส.ต่อแล้ว เพราะว่า ยังบ่ฮอดบ้าน ว้าย รถ โอ้ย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  โอ้ย เบาแหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังตก <laughs> ว้าเฮ้ย โอ้ยบขสโอ้ยโชเฟอร์ก็คือตีนผีคักแท้ สิฟ้าวไปไหนของไปไสของเพิ่นวะ อิหยังนะ อิหยังก่อ บ่ไอ้โชเฟอร์เพิ่นสิไปไสเนาะบัดนี้ แบบสิฟ้าวไปหาพ่อแม่เจ้าของเพิ่นติบ่แล้วไปไปไป เดี๋ยวเอารถไปจอดไว้หม้องเก่าก่อน หยุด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  ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว รถเมล์บ.ข.ส.กรุงเทพขอนแก่นคันสีส้มเด้อพี่น้องนี่ห้างสุดแล้ว เฒ่าสุดในบ.ข.ส.แล้วครับพี่น้อง เทื่อหน้าเฮาสิมาพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับผม